สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้เรามาสอนวิธีการยืนยันสิทธิ์นะครับโครงการเราชนะกันนะครับผ่านแอปเป๋าตังค์นะครับก่อนแรกนะครับของการยืนยันแอปนะครับยืนยันสิทธิ์นะครับก็ต้องเข้าไปอัปเดตแอปก่อนที่ Play Store นะครับหรือว่า App Store นะครับ นี่นะครับ Play Store หรือ App Store นะครับเข้าตรงสามขีดตรงนี้นะครับสามขีดนะฮะ แล้วเข้าตรงแอปและเกมของฉันนะครับ มันจะวนๆแบบนี้นะครับ ซึ่งการอัปเดตนะครับคุณจะต้องมี สามจี สี่จี หรือ Wi-Fi นะครับในการอัปเดตก่อนนะครับกดที่อัปเดตนะครับเป๋าตังตัวนี้ครับอัปเดตนะครับ รออัปเดตสักครู่นะครับ นี่นะครับรออัปเดตสักครู่ครับ ไฟล์อัปเดตจะอยู่ที่ สิบสองจุดแปดแปด เมกนะครับก็ถ้าใครที่เนื้อที่ไม่พอนะครับสามารถลบแอปอื่นได้นะครับในการทำอัปเดตนี้นะครับ รอการติดตั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูว่ามันเสร็จหรือยังนะครับ ผมขอเอานิ้วจิ้มมันไปก่อนนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้คืออัปเดตเรียบร้อยนะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ กดปุ่ม Home นะครับออกสู่หน้าหลักนะครับ แล้วเราเลื่อนนะครับหาแอปนี่ฮะเป๋าตังนะครับกดที่เข้าแอปเป๋าตังนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับพยายามนะครับเข้าใช้งานใหม่นะครับโอเค ครั้งแรกนะครับต้องพยายามเข้าใช้งานนะครับถ้า พยายามเข้าใช้งานไม่ได้นะครับมันจะ ไม่สามารถยืนยันสิทธิ์ได้นะครับ
โอเค เข้ากระเป๋าตังค์ได้นะครับ ก็กรอกพินก่อนเนาะเข้า G Wallet นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมให้กดนี่นะฮะปุ่ม นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีนะครับ เมื่อเรา อัปเดตแล้วจะมีหัวข้อเราชนะขึ้นนะครับ กดใช้สิทธิ์ครับ จากนั้นนะครับให้เลือกตัวนี้นะครับ ด้านล่างนี่นะอ่าด้านล่างนี่นะข้าพเจ้าอ่านและยินยอมข้อตกลงนะครับ กดยืนยัน ยืนยันและยินยอมนะครับ เลือกจังหวัดนะครับ จังหวัดเป็นเชียงใหม่นะครับ คือจังหวัดที่เราอยู่นะ ตรงนี้นะครับ จังหวัดที่ผู้ถือแอปเป๋าตังอยู่นะครับ ตามบัตรประชาชนเนาะ เชียงใหม่นะครับถ้าผมอันนี้คือเชียงใหม่ของผมนะฮะ กดถัดไปนะครับ และกด ยืนยันนะครับถ้าคิดว่าจังหวัดถูกต้องนะครับยืนยันนะครับ เท่านี้นะครับคุณก็ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับนี่นะฮะจะเขียนว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ นี่กดตกลงนะครับ เรียบร้อยครับในการใช้สิทธิ์นะครับ ยืนยันสิทธิ์โครงการเราชนะนะครับโอเคขอบคุณครับ